มีคำถามถามว่าพี่ครับผมปักหมุดเสร็จปั๊บโดนระงับทันทีเป็นเพราะอะไร เนี่ยเพิ่งปักหมุดไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาสองวันที่ผ่านมาแล้วอยู่ๆก็โดนระงับเลยเป็นเพราะอะไร คำตอบก็คือวันนี้เนี่ย Google ต้องการตรวจสอบทุกหมุดปักธุรกิจว่า มีตัวตนจริงหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณปักหมุดเองแล้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปหนึ่งวันสองวันแล้วหมุดคุณโดนระงับให้รับรู้ว่า Google อยากจะตรวจสอบธุรกิจของคุณแบบจริงจังนะครับผม สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือไม่ควรที่จะไปปักหมุดใหม่ซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะโดนระงับอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแต่สิ่งที่ควรทำก็คือเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆให้ครบแล้วกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอคืนสิทธิ์เวลาคุณโดนระงับเนี่ยมันจะมีอีเมลมาแจ้งเตือนว่าหมุดของคุณโดนระงับใช่ไหมครับแล้วก็มีให้อ่านหลักเกณฑ์การใช้งานนโยบายการใช้งานของ Google Business Profile ซึ่งผมแนะนำให้คุณอ่านให้จบหนึ่งรอบมันจะยาวหน่อยแต่เชื่อเถอะครับว่าคุณอ่านแล้วคุณจะได้รู้ว่า คุณมีปัญหาอะไรหรือคุณอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรอยู่ที่คุณอาจจะไม่รู้คิดว่ามันน่าจะทำได้แต่จริงมันผิดกฎหลักเกณฑ์การใช้งานของ Google ก็เป็นได้นะผมแนะนำให้อ่านก่อนหนึ่งรอบแล้วถ้าเกิดว่าต้องการขอคืนก็คือกรอกแบบฟอร์มพร้อมแนบหลักฐาน ระบบ Google จะต้องการหลักฐานอยู่สามอันที่เขาอยากได้เลยนะครับผมคือตัวแรกเนี่ย เรื่องของรูปถ่ายหน้าร้านธุรกิจของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมีหน้าร้านหน้ากิจการที่มีร้านชัดเจนนะครับผมเขาต้องการรูปถ่ายที่เห็นป้ายชื่อหน้าร้านป้ายตรงกันกับชื่อหมุดปักแล้วก็ รูปถ่ายเนี่ยควรจะต้องมีบ้านเลขที่ติดลงไป ลงในรูปด้วยถ้าให้ดีเลยคือถ่ายหนึ่งรูปให้เห็นหน้ากิจการเห็นชื่อป้ายร้านชัดเจนและป้ายเนี่ยเอาแบบทำแบบจริงจังนะผมป้ายไวนิลไม่เอานะผมป้ายแบบเขียนด้วย พี พี board หรือเอ่อ future board อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะผม Google ไม่ยอมรับเรื่องนี้นะผมถ้าคุณทำป้ายคุณต้องแสดงให้ Google รู้ว่าธุรกิจคุณน่ะเปิดกิจการจริงจังทำจริงจังทำเป็นป้ายโลหะเป็นป้ายไม้ที่ดูเป็นกิจการจริงๆจังๆนะผมวันนี้ไม่สามารถมาปักหมุดแบบว่าเปิดร้านเล่นๆอยู่ในบ้านทำอะไรแบบบ้านๆแล้วทำให้ Google มันไม่เชื่อเนี่ยคือ Google ก็จะรู้ว่าธุรกิจเนี้ยไม่สมควรเปิดเป็นธุรกิจเขาก็จะไม่ให้ผ่านอยู่ดีนะครับผม หลักฐานข้อที่สองที่ต้องเตรียมก็คือใบจดทะเบียนพาณิชย์ถ้าเกิดคุณจะขอคืนสิทธิ์คุณจำเป็นจะต้องมีใบจดทะเบียนพาณิชย์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ ดี บี ดี นะครับผมเพื่อยืนยันได้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมีตัวตนจริงนะจดทะเบียนจริงนะครับผมสามเนี่ยคุณจะต้องเตรียมบิลค่าน้ำค่าไฟซึ่งให้เลขที่ของบ้านเนี่ยตรงกันกับ ตัวหมุดปัก ความหมายคือเขาจะเป็นการรีเช็คว่า ธุรกิจของคุณถ้าเกิดเปิดดำเนินการจริงเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการ จ่ายค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับเขาจะดูว่าถ้าคุณมีบิลค่าน้ำค่าไฟที่บ้านเลขที่ของบิลเนี่ยตรงกับหมุดปักเนี่ยมันจะเป็นการลิงก์กันเป็นการเชื่อมโยงกันว่าเออธุรกิจเนี่ยมีตัวตนจริงนะนะครับผมถ้ายิ่งคุณจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเนี่ย ชื่อของหัวบิลเนี่ยมันจะเป็นชื่อของร้านคุณก็ยิ่งดีอันนี้ยิ่งยิ่งละเอียดมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันขอให้บ้านเลขที่บ้านเนี่ยกับหมุดปักเนี่ยเป็นบ้านเลขที่เดียวกันนะผมตรงกันทั้งตัวบิลแล้วก็ตัวหมุดปักของคุณสามอย่างเนี่ยคุณรวบรวมข้อมูลไว้นะผมแล้วก็ ตอนกรอกแบบฟอร์มเนี่ยมันจะมีให้ใส่ detail ใช่ไหมใส่รูปภาพแนบเข้าไปให้ใส่ไปนะผมสามารถ zip ไฟล์ถ้ามีไฟล์หลายไฟล์สามารถ zip ออกมาเป็นเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์แล้วแนบ up ขึ้นไปได้นะผม ถ้าคุณโดนการระงับโดยหลังหลังจากปักหมุดไปหนึ่งวันสองวันเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่า Google อยากจะตรวจสอบธุรกิจคุณอย่างจริงจังนะครับผมคุณจำเป็นจะต้องกรอกแบบฟอร์มพร้อมแนบเอกสารเหล่านี้ไปให้กับทีมงานเขาตรวจสอบนะผม เอ่อแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่มีเลยไม่มีทั้งสองอย่างเลยก็ชัดเจนว่าธุรกิจคุณไม่สมควรที่จะต้องอยู่บน Google ซึ่ง Google ก็คือให้คุณระงับก็คือถูกแล้วนะผมหรือถ้าคุณทำหมุดโดยที่ไม่มีหน้าร้านจริงอย่างเงี้ยอันนี้ก็ชัดเจนว่าธุรกิจคุณไม่สามารถเปิดได้บน Google วันนี้ต้องบอกเลยว่า Google เข้มงวดมากๆกับการปักหมุดนะผมคุณไม่สามารถสร้างหมุดปลอมได้คุณไม่สามารถสร้างหมุดที่ไม่มีตัวตนได้หมายความว่าไม่มีหน้าร้านจริงเงี้ยไม่สามารถทำได้หรือคุณจะปักหมุดเพื่อดัก keyword มีธุรกิจมีอยู่แค่หน้าร้านเดียวแต่จะจะปักหมุดดัก keyword ไว้ให้มันมีสอง สามสาขาสี่สาขากระจายพื้นที่อย่างเงี้ยตอนเนี้ยเทคนิคเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วบอกเลยว่า คุณโดนระงับเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถหาหลักฐานมาเชื่อมโยงได้ว่าธุรกิจคุณที่ไปตั้งอยู่สาขาสองสาขาสามมีตัวตนจริงมันก็เลยโดนระงับนะผมจริงๆการโดนระงับมีหลายสาเหตุมีหลายรูปแบบนะผมแต่ว่า detail ที่จะมาพูดวันนี้ก็คือ Google เนี่ยถือว่า Google ยังไม่เชื่อว่าธุรกิจคุณน่ะอยู่ตรงนั้นจริงๆคุณจำเป็นจะต้องแนบหลักฐานสามอย่างที่ว่าไปเพื่อกรอกฟอร์มส่งไปให้ Google รับรู้ว่าเนี่ย Google ฉันมีร้านจริงนะจดทะเบียนจริงมีบิลค่าน้ำค่าไฟที่ตั้งตรงกันนะแล้วก็มีหลักฐานที่เป็นรูปภาพถ่ายหน้าร้านเห็นชื่อกิจการเห็นป้ายเห็นบ้านที่ อยู่ในภาพเดียวกันแล้วก็ส่งไปยืนยันถ้าคุณมีหลักฐานครบทั้งสามอย่างเนี่ยโอกาสได้คืนจะสูงมากแต่ถ้าคุณขาดไปข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยผมก็กล้าพูดว่าโอกาสได้คืนก็จะไม่มีนะผมแล้วถ้าเกิดคุณมั่นใจตัวเองว่าจริงๆฉันไม่มีหน้าร้านหรอกหรือฉันทำกิจการแบบบ้านๆไม่ได้จดทะเบียนไม่ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็ให้รู้ว่าวันนี้ทำหมุดปักไม่ได้คุณต้องทำให้มันจริงจัง Google ดูความจริงจังของคุณเป็นหลักนะครับผม และผมยังเคยทำบทความเกี่ยวกับเรื่องหมุดปัก จี เอ็ม บี โดนระงับแก้ปัญหายังไง สามารถไปคลิกอ่านได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับผม หรือบทความเกี่ยวกับการหารหัส Business Profile หาได้จากตรงไหน สามารถคลิกไปอีกบทความหนึ่งได้นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหมุดระงับเนี่ย ผมมีให้บริการเป็นค่า consult นะครับผม เป็นตัวต่อตัว คุณสามารถจะโทรคุยหรือจะใช้ Google Meet คุยกับผมก็ได้ ซึ่งเราจะแชร์หน้าจอและอธิบายไล่เรียงปัญหาไปตามลำดับ step ของแต่ละท่านนะว่าแต่ละคนมีปัญหาโดนหมุดระงับเพราะอะไร ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะผมตรงนี้เราขอให้บริการเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตที่จะไม่ตอบคำถามแบบนี้แบบฟรีนะครับ เพราะว่า ธุรกิจของแต่ละท่านก็คือทำมาหากินเหมือนกัน ของทางเราก็คือเป็นธุรกิจที่ทำมาหากินเช่นเดียวกัน เราจำเป็นจะต้องคิดค่าบริการ ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถทักเข้ามาได้ทาง ไลน์ โอ เอ ของ Usefulmaps จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ